สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jitty Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่เจียวใส่ต้นหอมกันนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ กระเทียม หอมหัวแดง ต้นหอมซอยนะคะ เราก็จะมาตอกไข่ลงไป ตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตีไข่ให้เข้ากัน พร้อมปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ และน้ำปลานะคะ ตีส่วนผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมหัวแดงซอย ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็เอาไข่ไปเจียวกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวให้กระเทียมมีกลิ่นหอม ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ ไข่เจียวต้องให้มีกระเทียมหอม มีกลิ่นหอมของกระเทียมนิดๆ แล้วเราก็นำไข่เทลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นมากๆ เพราะกลัวไข่ไหม้ด้วยนะคะ ตอนนี้ เมนูนี้นะคะ แม่จะชอบทำให้ทานก่อนไปโรงเรียนตอนสมัยเป็นเด็กๆนะคะ ชอบมากเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ กลับอีกด้านลงไปแล้ว มาทายกันสิว่าไข่จะไหม้ไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จาน ไข่เจียวใส่ต้นหอมของเราหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ อาจจะ ไหม้นิดๆ แต่ก็ยังทานได้ค่ะ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ